มาจ้าเพื่อนๆ กินตำแตงยั่วๆ กับยายกบ ตำแบบตามใจฉันพี่น้อง ยายกบก็ใส่หมูยอเนาะพี่น้องเนาะ มีอะไรในตู้เย็นก็เก็บมาใส่พี่น้องจ้า ยั่วๆ เด้อ ต้มไข่ อันผักบุ้งเก็บเมื่อวานพี่น้อง ผักบุ้งที่ยายกบเก็บไปเอามากินนำกับขนมจีนนิดหน่อย มาจ้า มากินนำกัน ยั่วๆ แซ่บๆ ตำตามใจฉัน บ่มีฮอดมะเขือเทศพี่น้อง บ่แซ่บนำมะเขือเทศดอกเนาะ แซ่บนำเครื่องปรุงพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ใส่หมูยอ พริกเผ็ดๆ รสจัดๆ จานๆ เนาะ ช่วงกลางวัน เผ็ดแฮงพี่น้อง ต้มไข่ ยางบักตูมเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ เจ้าของทำเองได้รสชาติที่ถูกใจก็แซ่บเนาะ เพื่อนๆ ว่ายายกบสิกินเบิดบ่เนี่ย มาลุ้นกันเนาะ ผักบุ้งอ่อนๆ พี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเนาะ วันนี้ถ่ายกินอาหารนี่แหละ กินส้มตำนี่ให้พี่น้องดู ตำแตง กินคนเดียวก็อร่อยพี่น้อง บ่ต้องหาเพื่อนกินดอก คันหิวมาแล้วแซ่บเบิดเนาะ น้ำหลายๆ พี่น้อง น้ำมันอยู่ทางใต้ ขนมเส้นนั่น คลุกน้ำ ไหลลงคืนเบิด แซ่บพี่น้องแซ่บ ได้รสชาติที่ถูกใจเจ้าของ ตำแตงตามใจฉัน ยายกบว่ายายกบกินเบิดเด้นี่ พี่น้อง ว่ายายกบกินเบิดบ่ <laughs> มาดูกันเด้อเนาะ เอา เราถ่ายคลิปดูกันเลย กินแบบบ้านๆ <laughs> มาดูว่า กินเบิดบ่ ลองดูความยาวเท่าไรเนาะ ทำเป็นคลิปยาวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยายกบกินเบิดนี่เลี้ยงไหวบ่เนาะ <laughs> มาลุ้นกันพี่น้อง ยายกบอยากรู้ว่ายายกบสิกินเบิดบ่ มีอะไรในตู้เย็นก็เอาออกมาทำนะพี่น้อง กินแบบง่ายๆ สไตล์ยายกบ ผักบุ้งลวก ไข่ต้มยางมะตูม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ กินเบิดนี่น้ำหนักขึ้นเลยเด้อเนี่ยเนาะ <laughs> เอามาลุ้นกัน ช่วยกันลุ้นเด้อพี่น้อง ยายกบอยากรู้ว่าสิกินเบิดบ่ ก็เลยสิทำเป็นคลิปยาวดูว่าสิกินเบิดบ่ซั่นเด้ บ่แม่นอันเน้นคอนเทนต์เด้อพี่น้อง เน้นดูว่าเจ้าของสิกินเบิดบ่ มาเอาใจช่วยกัน มาลุ้นช่วยยายกบ สิใช้เวลาจักนาที พี่น้อง ยายกบว่าเส้นขนมเส้นน่ะจิเบิดอยู่ แต่ว่าตำแตงน่ะบ่เบิด มันหลาย พี่น้อง ตำหลายเนาะ บ่เบิดดอกพี่น้อง หลายโพด เอาไว้คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้องจ๋า รู้แล้วว่าบ่เบิดมันหลาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่ดูคลิปนี้เด้อพี่น้องจ๋า มาลุ้นช่วยกันแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ